หลังจากที่เปิดซีซั่น 2021 เรียบร้อยแล้วนะครับกับการแข่งขันที่ประเทศกาตาร์นะครับสนามที่ 1 ก็มีประเด็นดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับของโจอันเมียนะครับแชมป์โลกปี 2020 นะครับดาบิดจากซูซูกิชาวสเปนนะครับเกิดในรอบสุดท้ายนะครับก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะเข้าเส้นชัยเพียงไม่กี่ร้อยเมตรนะครับก็คือเจ้าตัวนั้นโดนโยฮันซาโก้นะครับแล้วก็เปโก้บันยาย่าเนี่ยแซงก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเพียงเท่านั้นเองนะครับเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก็คือเมียเนี่ยโยฮันเมียเนี่ยเบรกลึกจนเกินไปนะครับแล้วทำให้มันบานโค้งนะครับแล้วก็ทำให้โยฮันซาโก้แล้วก็เปโก้บันยาเนี่ยเห็นช่องโหว่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ชิงเปิดคันเร่งนะครับแซงโจนเมียก่อนเข้าเส้นชัยเพียงนิดเดียวนะครับโดยความแรงของรถดูคตินะครับหรือว่าขุมพลังของดูคตินั้นทำ top speed ได้สูงถึง 360 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์จากวาเลนติโนรอสซี่นะครับว่าที่สนามมูเจโลเนี่ยดูคติจะทำ top speed ได้มากกว่านั้นอีกนะครับซึ่งความยาวทางตรงที่สนามกาตาร์เนี่ยก็มีเพียง 1,000 กับอีก 68 กิโลเมตรนะครับส่วนที่สนามมูเจโลนั้นมีความยาวถึง 1,141 เมตรนะครับซึ่งมีความยาวมากกว่าซึ่งที่สนามมูเจโลนั้นมีความยาวมากกว่าที่สนามกาตาร์เป็น100 เมตรอีกนะครับก็ต้องบอกว่า top speed ของดูคตินั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆแล้วครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับก็ต้องรอดูครับว่าที่สนามมูเจโลนั้นนักแข่งของดูคตินั้นจะทุบสถิติ top speed ของแบรนด์ที่สังกัดได้อยู่หรือไม่นะครับโจอันเมียนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าเขาเนี่ยไม่พยายามที่จะแซงซาโก้ในโค้งที่ 15 เนี่ยเขาก็น่าจะจบในอันดับที่2ครับเพียงแค่ต้องหนีทางตรงให้ได้แล้วก็กันท่าเปโก้เอาไว้นะครับไม่ให้แย่งอันดับเขาไปนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดแล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะครับแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่ามันยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ race ที่2นะครับในสุดสัปดาห์นี้ที่จะเริ่มกันในวันศุกร์นี้นะครับก็ยังมีโอกาสให้โจนเมียแก้ตัวได้นะครับก็ถ้าจะพูดว่ามันผิดไหมครับก็ไม่ผิดนะถ้าแฟนๆนั้นมองในมุมมองของโจนเมียนะครับก็คือเขาพยายามที่จะป้องแชมป์โลกนะครับที่จะพยายามที่จะป้องกันแชมป์โลกนะครับมันคือสิ่งที่ถูกแล้วนะครับส่วนตัวผมคิดเลยว่ามันคือสิ่งที่ถูกนะครับที่โจนเมียนั้นพยายามที่จะป้องกันแชมป์โลกของเขาเอาไว้นะครับมันก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะครับว่าโจนเมียนั้นสามารถคือต้องบอกว่าเขาการที่เขาไต่มาจากอันดับที่ 10 จนมาจบในอันดับที่ 2 ได้นะครับถ้าไม่เสียโพเดียมไปเนี่ยคือมันเป็นข้อพิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาสามารถป้องกันแชมป์โลกเขาสามารถที่จะเป็นแชมป์โลกได้อีกหนึ่งสมัยนะครับการที่จะป้องกันแชมป์โลกก็ต้องทำตั้งแต่สนามแรกใช่ไหมครับเขาบอกว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับเพราะว่ามันยังเป็นสนามแรกอยู่ก็สรุปแล้วคือเขาก็คิดถูกแล้วครับที่เขาป้องกันแชมป์โลกเขาพยายามเขาทะเยอทะยานที่จะขึ้นอันดับให้มากให้ได้อันดับที่สูงที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าไปเริ่มคิดที่จะเริ่มป้องกันแชมป์โลกก็ต้องทำตั้งแต่สนามแรกนะครับจะไปเริ่มสนามที่ 5 ที่ 6 กว่าจะกระเตื้องตัวเองขึ้นมานะครับกระเตื้องคะแนนขึ้นมาก็อาจจะสายไปซะแล้วนะครับแชมป์ก็อาจจะเปลี่ยนมือนะครับแชมป์โลกอาจจะเปลี่ยนมือไปได้นะครับก็ต้องมารอดูสุดสัปดาห์นี้นะครับว่าเขาจะทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับอย่างแรกเลยที่ผมมองนะครับซูซูกินั้นน่าจะต้องปรับปรุงเรื่องของการซ้อมนะครับแล้วก็ซึ่งมันมีผล เกี่ยวเนื่องไปยังการ qualify ของซูซูกินะครับ โดยซูซูกินั้นมักจะเหนื่อยกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับในการ qualify เพราะว่าจะต้องหลุดไป Q1 ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทำเวลาขึ้นไปใน Q ที่2ครับเพื่อไปหาสตาร์ทในวันแข่งนะครับกิดออกสตาร์ทให้มันดีอันที่ดีที่สุดนะครับหนึ่งเลยที่ซูซูกิจะต้องปรับปรุงก็คือการเหนื่อยตั้งแต่ Q1 นี่แหละครับ ในส่วนตรงนี้ก็ต้องให้กำลังใจนะครับ หากใครเป็นแฟนๆของซูซูกิก็ต้องให้กำลังใจโจอันเมียต่อไปครับทีมงานและนักแข่งก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการที่การโบกมือลาของลุงเดนะครับดาวิเดบิบิโอนั้นก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายต่อการแข่งขันนะครับก็ซูซูกิก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับกับเวลาที่ไม่มีดาวิเดดิบิโอบิบิโอนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องบอกว่าผมมองว่าซูซูกินั้นมีรถที่ลงตัวมากๆนะครับในการแข่งขันเอาละครับเราก็ต้องมารอดูนะครับว่าโจนเมียนั้นจะแก้แค้นต้องพูดว่าแก้แค้นเลยนะครับ จะแก้แค้นดูคติได้หรือไม่นะครับกับ race ที่ 2 ที่ประเทศกาตาร์นะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับที่จะถึงเนี่ยจะเริ่มกันวันศุกร์นี้แล้วนะครับก็คือการแข่งขันในวันที่ 4 เมษายนนั่นเองนะครับน่าจะเวลาเดิมนะครับ FP1 FP2 FP3 FP4 ก็เวลาเดิมนะครับหากเพื่อนๆคนไหนจะติดตามนะครับก็สามารถรับชมได้นะครับทางช่องออนไลน์นะครับเป็นช่องของต่างประเทศนะครับก็จะมีการพากย์เป็นภาษาอังกฤษนะครับครับสุดท้ายนี้จากเหตุการณ์ของโจนเมียนะครับก็ได้พิสูจน์แล้วครับว่าความมุ่งมั่นของคนหรือจะสู้ขุมพลังของเครื่องยนต์ดูคติขอบคุณครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับหรือว่าก่อนออกจากเคหสถานนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ